กูเป็นบ้าแอมลงอีก
เออ
หลอกมงลีมันก็เลี้ยวหลุยมันบลอดสูตรนะฮะ
บ่ต้องแอ้มหม้องนี้ต้องแอ้ม
เออก็จังว่าก็แอม
มานอนนำแหน่
เออได้ ถ้าฉันสิออกมานอนข้างนอกดอกคันแอมอีหลีแล้วให้หมู่เจ้าเข้าข้างใน
โอ้นอนข้างนอกก็สบายเดะ
เอานอน
ว่ามัน คือมันเป็นส่วนตัวแล้วไง
บ่ได้กางมุ้ง
เออ
เออกางมุ้งซินอนหมู่เจ้าเข้าไปนอนข้างใน
มันนั่งกินมื้อทางนี้ได้แต่ได้
ได้นะจ๊ะ
ได้แล้วเนาะ
ได้นะจ๊ะ
อ่ะแม่คำฝอยสวัสดีก่อน
เอากีกี้ถ่ายคลิปดิ สวัสดีค่ะ
เออ วันนี้ไม่ เออ เอาเว้า
อันได้เฮียนใหม่มื้อนี้ก็เลย
เอาแรงแหน่มันบ่เข้ากล้อง
เว้าได้เฮียนใหม่ก็เลยมา
เออ
รีโนเวทต่างๆนานา
ถ้าสั่งเลยมันจะ109 บาท
มื้อนี้มาเยี่ยมมายามถามข่าวแม่คำฝอยจ้า
รวมส่งแล้วแม่นบ่ เออเอาอยู่
บ้านรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์
อ่า
กรอกที่อยู่
เอ่อ
อยู่ใหม่เลยแล้วก็เอาเบอร์โทรนางเลย คือบ่ต้องไปหาเรา มาหานางอยู่นี่เลย หรือจั่งใด
เออ
หรือ
ร้อย
ถ้าไปพู้นก็สิยาก
ร้อย
เอามาไว้นี่ละ
เออ
132นั่นคือบ้านเลขที่หมู่13เด้อพี่
นี่ค่ะบรรยากาศบ้านรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์พี่น้องคะนี่คือบ้านพักของ
ไปเขียนว่าบ้านรัตนศิลป์เด้อจังมา ตำบลบ้านเป็ด ชื่อผู้รับครับผม
อาจารย์นักดนตรี
บ่ซั่นบ่ได้มันสิบ่มีผู้รับ
นะคะ อันนี้คือด้านหลังค่ะของเวทีค่ะ
ฉันก็
โดมบ้านพักรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์ค่ะพี่น้องคะอันนี้คือบ้านแม่คำฝอยร้อยผัวค่ะนี่
รีโนเวทบอกเพิ่นแหน่
เออ อันนี้คือเป็นบ้านมือสองนะคะเพิ่งไป
มือสี
<laughs> เพิ่งไปประมูลจากกรมอันพัฒนาที่ดินมาได้ค่ะ
เออ
กำลังสิรีโนเวตใหม่ค่ะ เออ
อืม
ค่ะบ้านลิจิกนะคะพี่น้องนี่
ข้าวอยู่บ้านออกมาปีละสอบโลด
เออเขาเจ้าเนาะ
คอยซื้อมองคอยอยู่
นี่ อันนี้คือภายในบ้านค่ะพี่น้องค่ะ
ตามกินคนเดียวนะ
มันอาจจะมืดหน่อยนึงค่ะ
เออ บัดนี้อันหาที่เจ้าว่ากันความร้อนนี่เจ้าก็เบิ่งให้ข้อยนำเด้อ
เออ
นี่แหละพี่นายกำลังดู
ใส่มันแล้วทีเดียวเลยมันจั่งใดก็ได้
อันนี้ก็บริเวณระเบียงข้างบ้านโอ๊ย
เออทางของครัว
เออ
ตำบลอะไรนะ
ห้องครัวนี่สิเฮ็ดห้องครัว
ตำบลบ้านเป็ด
บ้านเป็ด
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นอันนี้ก็ปืนมีอาวุธพร้อม
ของผู้ใด
ปืนพร้อม
ของผู้ใดซั้นดอก
เบอร์โทร
อาวุธ
อยู่ทั้งของกันบ้างกับเขาที่ค่ะ
เออ
ที่แตกเขาอยู่นะ น้องตัวดอก
<laughs> ผู้ใดเปิดตอนนี้บ่
คนสะเทียนไปว่าเขาง่วงหนามาก เขาบ่รู้เรื่องว่าเขากินเขาอยู่นะ
<laughs> เออน่ากลัวแล้วสู
หัว จน
ไปแต่งเรียงไปเด้
เขาเบิ่งหนังสือ
เออ
เกิดเป็นเขาเรียน
เออ ค่ะ อ่ะแม่ครับฟอยบรรยากาศ
สวัสดีค่ะ มา มื้อนี้ซ้อกีกี้มา เลี้ยง ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการกีกี้แฟนเพจเพิ่น
เออ เออ
นี่น้ำจิตน้ำใจมาทานกับตลก ผู้น้อยๆคำฝอยลอยผัวรัตนศิลป์อินตาไทยรา ฝากพี่น้องซอยเชียร์ซอยสนับสนุนเด้อปีนี้รัตนศิลป์อินตาไทยราชมีคำฝอยลอยผัวสังกัดปีนี้เป็นปีแรก
ได้เบิด
เมื่อนี้เฮาก็มากินย้วน
ค่ะ หาอิหยังล่ะฮึนี่
ร้านนั้นเฮียเปียง
เงียบเดียว
เออเฮียเปียว หมูเกาหลีอยู่ตลาดต้นตาล
เออ
เออคันเว้าบ่ถือกคันเว้าถือกคนสิบ่หัวว่าหั่นนี่
หมอหากินติ
มองหากิน หั่นล่ะแซ่บๆเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนต่อไปเดี๋ยวย่างสุดสิไทยเบิ่งอีก
เออ
ไอ้นี่ยัง
พระอาจารย์นะคะ
พระอาจารย์ป่วย
บ่ป่วยดอกค่ะ
ว่ามันนี่บ่สำบาย
คันเป็นสมัยโบราณเขาเก็บฟืนเก็บถ่าน
น้องสาวมาเลี้ยงมื้อนี้บ่มีเงินดอกเว้าความจริงโลด
ผู้ขี่ถึกเลขอยู่ค่ะบางหันนี่ 2,000
เออ
ว่าสิเลข
ใจมันจะถึงเลขอ่ะ
คือกินบ่ บ่ทันได้จ่ายเขาอยู่ 300
เออ
<laughs>
อื้อฮอน
ปิดวงพู้นล่ะ
บ่ได้เปิดวงนี่แหละมึงได้มาไล่หลายๆมันหมานเลย
มาไล่ใด
มันอย่าลืมมาให้
มาไล่พวกละ20 บาท
มาไล่พระอาจารย์
เออ
ไฟแดง
นำเด้อเพิ่นเป็นผู้สอนเต้นที่พี่น้องปีนี้
เออ
มาไล่วันเปิดวงอยู่น้ำกัน
แต่ว่าคือ
นะคะ
ติ๊กแม่
ให้เพิ่นมันหมานเด้อซอยเชียร์เพิ่นนี่
นั่นอยู่เลย
สั่งไหนบ้าง เอาพี่น้องบัดนี้ของมาแล้วที่บัดนี้ ได้หลายแล้ว มาเด้อตลาดต้นตาลขอนแก่น ใจกลางเมืองขอนแก่นนี่ล่ะมากินน้ำกันครับมีข้าวฝอยลอย แซ่บๆพี่น้อง มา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 
<laughs> กะลาบ่บีบใส่เนาะ เนื้อมาแล้วนะคะ หาแม่ฝอย
สีแดงตัวนั้น
แม่ฝอย
ครับ
เรียกกันภาษาอังกฤษเตะ ใส่
ฉันจะเอา
เออต่างกับบอกฉันซะสิฉันขอ ฉันขอเป็นเจ้าภาพอันฉันขอเป็นเจ้าภาพอันตำบักหุ่งแล้วกัน
บ่มาขี่
หมอบอกว่าเป็นจวก นี่ไง แม่ฝอยมาซื้อหยังจ้า
บ็อกเซอร์ครับ
เลือกภาษาอังกฤษบ่
แมนครับ
XL XL อืม
ไม่ใช่บ็อกเซอร์ถอดเสื้อเดี๋ยวบัดนี้
แมนครับ
XL ใช่ไหม
เอานี่ครับ
หรือเอา XL
นี่เก่งได้บ่ใส่
XL ตัวใด
<laughs> สวัสดีกินเอาไปซ่อมมันเลยนะจ๊ะ เก็บได้บ่ใส่นะจ๊ะ